ดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตบ้านที่ระยองกันนะคะ ว่าเราได้ทำงานไปถึงตรงไหนยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูชิ้นงานกันค่ะ ส่วนใหญ่ของเราก็จะปูพื้นด้านล่างนี้เสร็จหมดแล้วนะคะอ่ะอันนี้อันนี้ช่างเขากำลังไล่เก็บยาแนวอยู่ อันนี้มันเป็นงานกระเบื้อง งานปูกระเบื้องแกรนิโต้นะคะะมันก็จะมีการใส่ border เล่น border เป็นหินแกรนิตสีดำเกล็ดทองนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือการที่ช่างเขาเก็บยาแนวเสร็จแล้วเขาก็จะใช้กระดาษกาวเก็บทับรอยนะคะ เพื่อไม่ให้ยาแนวมันดำนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในกัน เนาะอ่ะอันนี้ กระเบื้องนะคะที่ลูกค้าเลือกใช้มันจะเป็นไซส์ แปดสิบคูณแปดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะใช้ตัวตัดกระเบื้องตัวนี้นะคะ ที่เราไม่ใช้ลูกหนู เพราะว่าการที่ใช้ลูกหนูตัดกระเบื้องเนี่ยมันจะทำให้กระเบื้องอะร่อยเป็นรอยฟันปลา การปูมันจะออกมาได้ไม่ค่อยสวยงามนะคะ เราก็เลยจะมีเครื่องมือตัวนี้ ตัวนี้สามารถตัดได้ถึง กระเบื้องยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สามารถตัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอยต่อกัน ตรงนี้เขาแปะไว้หมดแล้วค่ะเราใช้เครื่องตัดตัวนั้นนะคะ รอยต่อกระเบื้องมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะค่อนข้างเนียนไม่เป็นรอยฟันปลานะคะ เส้นก็ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือการปูกระเบื้อง แกรนิโต้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะวิ่งเป็นหิน หินแกรนิตดำเกล็ดทอง ใช้เป็น border เหมือนกันนะคะ อันนี้ border ตัวนี้จะใช้ ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตรในพื้นที่ตรงนี้นะคะ วิ่ง border ตรงนี้ คือตรงนี้เขาปูไปหมดแล้วเนาะ เราก็เลยเปิดให้ดูแค่คร่าวๆตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปเป็นงานบันได อันนี้เป็นบันไดที่ที่เราเพิ่งมีการปรับนะคะ เพราะว่าจริงๆบันไดเดิมของบ้านลูกค้าคือจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือระดับเดิม นะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ มันไม่ได้ระดับของการก้าวเดินแต่ละขั้น แล้วก็มันไม่ balance กันนะคะ เราก็เลยต้องเนี่ยค่ะ เสริมขึ้นมา เสริมขึ้นมาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซน อันนี้เป็นแนวที่ที่เราเสริมขึ้นมาคืออิฐแดงนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าแนวที่เราจะต้องปูหิน คือแนวนี้เลย อันนี้ช่างหาไว้ให้แล้ว อันนี้คือแนวที่จะต้องปูหินนะคะ อันนี้เราจะมีทั้งการ ปรับระดับ มีการเสริม แล้วก็มีเพิ่มขั้นบันไดขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะว่า ระยะการก้าวมันไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องทำหล่อขึ้นมาใหม่เทขั้นบันไดให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ อันนี้งานที่เราทำเพิ่มเติมให้ลูกค้าก่อนการติดตั้งบันไดหินนะคะ ชั้นสองนี้ก็จะใช้เป็น กระเบื้องนะคะ ไซส์ สามสิบคูณหกสิบ มีจะมีการเล่น border นะคะ กับ border นี้ก็เป็นกระเบื้องเหมือนกันไซส์ สามสิบ หกสิบ นะคะ จะเป็นคนละสีค่ะ ในส่วนที่เว้นไว้ตรงนี้จะเป็นรางน้ำนะคะ เป็นรางน้ำทิ้งเนาะ แล้วก็จะมีส่วนพื้นที่ด้านนี้ด้วยค่ะ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นรางเหมือนกันมีมี border ยาวแบบนี้เราก็จะใส่เป็นกระเบื้องเป็นลูกตั้งนะคะมีการเจียลบนิดหน่อยเพื่อให้ไม่กระเบื้องไม่คมนะคะแล้วก็จะมีด้านนี้อีกค่ะ ค่ะการเข้า การติดตั้งของเราเนี่ยค่ะข้อดีของการใช้ ตัวตัดกระเบื้องกระเบื้องมันจะไม่ร่อยนะคะมันจะปูออกมาได้สวยงามแบบนี้เลยค่ะวิธีการติดตั้งบันไดนะคะเริ่มจากการใส่ลูกตั้งบันไดนะคะตัวนี้เป็นหินอ่อนสีขาวเราก็เลยใช้ปูนกาวสีขาวช่วยนะคะเพื่อไม่ให้ตัวหินอ่อนสีขาวเนี่ยดูดน้ำปูนลงไปแล้วมันจะไปเกิดรอยช้ำที่หน้าหินได้นะคะค่ะ ค่ะวันนี้เรามาดูผลงานการติดตั้งบันไดกันนะคะตัวนี้เป็นบันไดหินอ่อนนะคะตัวนี้ชื่อหินอ่อนมูลไว้นะคะเป็นหินอ่อนที่นำเข้าจากประเทศกรีกนะคะส่วนการติดตั้งเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะตามศาสตร์ของคนจีนแล้วนะคะการใช้หินติดตั้งบันไดเนี่ยจะเพิ่มความแข็งแรงมั่นคงทนทานนะคะเพิ่มในเรื่องของความ มั่นคงถ้าทำธุรกิจนะคะอ่าค่ะอ่าตัวท็อปโดยมาตรฐานแล้วนะคะจะใช้กันอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า นะคะเพราะเวลาที่เราก้าวเดินมันจะได้พอดีเต็มเท้านะคะส่วนลูกตั้งตัวนี้นะคะเรียกลูกตั้งลูกตั้งนี่จะมาตรฐานแล้วก็แค่จะ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เซนติเมตรนะคะที่จะใช้กันนะคะข้อควรระวังสำหรับการใช้งานดูแลรักษาหินอ่อนนะคะย้ำนะคะไม่ควรใช้น้ำยาที่เป็นกรดเป็นด่างนะคะอย่างเช่นพวก กรดเกลือนะคะ เป็ดนะคะแล้วก็พวกน้ำยาล้างกระเบื้องต่างๆพวกนี้ไม่ควรที่จะเอามาใช้ทำความสะอาดหินอ่อนตัวนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่มันโดนน้ำยาพวกนี้ลงไปแล้วน้ำยาตัวนี้มันจะกัดหน้าหินพวกนี้ให้ให้ความเงาหายไปแล้วก็จะทำให้หน้าหินด้านซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้เลยอันนี้ประเด็นสำคัญเลยค่ะสำหรับการใช้งานและการดูแลรักษาหินอ่อนนะคะ